นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มโนปุพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มนสาเจปทุเถนะ ภาวสติวากโรติวาตะโตนังทุกขมันนเวติจักกังวะวะหะโตปะตันติณบัดนี้จักแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อประดับสติปัญญาและฉลองศรัทธาของสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาขวนขวายบำเพ็ญบุญกุศลเพื่อนำตนให้ประสบความสุขสวัสดีมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตตลอดไป พระธรรมเทศนาที่จะได้นำมาพรรณนาเพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาในโอกาสนี้มีชื่อเรื่องว่าใจคิดชั่วนำความทุกข์มาให้ ตามพระพุทธนิพนธ์คาถาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ดังที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อเทศนาณเบื้องต้นนั้นแปลความว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จแล้วด้วยใจ หากบุคคลมีใจคิดชั่วแล้วพูดอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตามเพราะความคิดชั่วนั้นความทุกข์ย่อมติดตามบุคคลนั้น ดุจล้อเกวียนติดตามรอยเท้าโค ตัวกำลังลากเกวียนไปฉะนั้น ในพระพุทธภาษิตนี้จะได้อธิบายข้อความพระธรรมเทศนาตามลำดับดังนี้ หนึ่ง คำว่าใจคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไร สอง คนที่มีจิตใจคิดชั่วจะประสบความทุกข์อย่างไร จะได้ยกตัวอย่างประกอบด้วย สาม มีวิธีปฏิบัติเพื่อป้องกันความคิดชั่วอย่างไรบ้าง คำว่าใจก็คือจิตหรือความคิดของมนุษย์นั่นเองเพราะมนุษย์มีส่วนประกอบสำคัญอยู่สองประการดังกล่าวแล้วหากมีส่วนประกอบไม่ครบสองประการจะเป็นมนุษย์ไม่ได้เช่นมีเพียงร่างกายก็เป็นซากศพหรือมีเพียงจิตอย่างเดียวก็กลายเป็นผีหรือเทวดาไปไม่จัดเป็นมนุษย์ ร่างกายกับจิตใจก็มีสภาพแตกต่างกัน ส่วนร่างกายเป็นรูปธรรมเพราะมีรูปร่างปรากฏและสามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้ เช่นอวัยวะภายนอกมีแขนขาตาหูจมูกเป็นต้นสำหรับจิตใจจัดเป็นนามธรรมเพราะมีแต่ชื่อปรากฏจิตใจนั้นไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากอาตมาได้ตอบปัญหาเรื่องใจคืออะไรแล้วหวังว่าญาติโยมทั้งหลายคงจะเข้าใจความหมายของใจเป็นอย่างดีแล้ว ลำดับต่อไปนี้อาตมาจะได้อธิบายเรื่องความสำคัญของใจต่อไป ในคาถาพุทธภาษิตที่ได้อัญเชิญไว้ณเบื้องต้นนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าใจมีบทบาทสำคัญอยู่เหนือสิ่งทั้งปวง มนุษย์จะทำสิ่งใดจะพูดเรื่องใด ล้วนต้องมีใจเป็นตัวนำก่อนทั้งสิ้นท่านจึงเปรียบว่าใจเหมือนนายกายเหมือนบ่าวหรือใจเหมือนหางเสือเรือกายเหมือนลำเรือ ที่เปรียบใจเหมือนนายกายเหนือบ่าวกายเป็นบ่าวหมายความว่า คนที่เป็นนายนั้นย่อมมีอำนาจเหนือบ่าวไพร่ทุกอย่าง พวกบ่าวไพร่จะทำสิ่งใดต้องฟังคำสั่งของนายก่อน เหมือนใจของมนุษย์มีอำนาจบังคับร่างกาย เพราะร่างกายจะเคลื่อนไหวหรือแสดงบทบาทอย่างไร ล้วนแต่ต้องมีใจเป็นผู้สั่งหรือควบคุมตลอดเวลา ที่เปรียบใจเหมือนหางเสือเรือ ร่างกายเหมือนลำเรือ ก็หมายความว่าหางเสือมีหน้าที่บังคับลำเรือให้หันแล่นไปในทิศทางต่างๆ ลำเรือจะเคลื่อนไหวไปในทางทิศใด ล้วนแต่ต้องอยู่ในอำนาจของหางเสือทั้งสิ้น เปรียบเหมือนใจย่อมมีอำนาจบังคับร่างกายให้ทำสิ่งต่างๆ ตามที่พรรณนามานี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายจะเห็นได้ว่า จิตใจของมนุษย์มีความสำคัญอย่างยิ่ง ปัญหาข้อที่สอง คนที่มีจิตใจคิดชั่วจะประสบทุกข์อย่างไร และมีตัวอย่างประกอบอย่างไร ท่านสาธุชนทั้งหลายตามปกติจิตใจของมนุษย์เรานั้น อยู่ในระหว่างกลาง คือยังไม่คิดดีไม่คิดชั่ว แต่ที่คิดชั่วเพราะถูกอำนาจของกิเลส คือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ได้แก่โลภะโทสะและโมหะหรือ หรือความโลภความโกรธและความหลงเข้าไปครอบงำจิตใจ จิตใจของมนุษย์จะกลายสภาพเป็นคิดชั่ว หรือมีความเศร้าหมองทันที เปรียบเสมือนน้ำ ปกติน้ำมีลักษณะใสสะอาด แต่ถ้านำเอามาเอาสีมาใส่ น้ำจะกลายเป็นสภาพสีต่างๆ เช่นสีแดง สีเหลือง เขียวเป็นต้น เหมือนจิตใจของมนุษย์เราปกติจะสงบ แต่จะกลายสภาพเป็นเศร้าหมอง คิดชั่ว เพราะถูกอำนาจกิเลส คือความโลภความโกรธและความหลง ก็ครอบงำทำให้จิตเศร้าหมองไป ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายโปรดสังเกตจิตใจของท่านในขณะที่ตื่นนอนใหม่ๆ จะได้รู้ว่าตอนนั้นจิตใจปลอดโปร่งสงบ แต่ไม่มากนัก พอจิตคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้จิตก็จะเริ่มว้าวุ่น บางครั้งก็มีอารมณ์โกรธไม่พอใจ บางครั้งก็มีความโลภคิดอยากได้สิ่งต่างๆ บางครั้งก็จะมีโมหะเข้าครอบงำ ทำให้หลงผิดไปต่างๆ สรุปได้ว่าใจของมนุษย์ที่คิดชั่วเพราะถูกอำนาจของกิเลส คือความโลภความโกรธความหลงเข้าครอบงำ เมื่อมนุษย์มีใจคิดชั่วแล้วก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาทางกาย คือทำชั่วและออกมาทางวาจาคือพูดชั่ว ผลที่ได้รับก็คือความทุกข์เดือดร้อน มนุษย์ในสังคมที่ประสบความทุกข์เดือดร้อน สาเหตุก็เกิดมาจากไม่สามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ ปล่อยใจให้คิดชั่วก่อน แล้วก็ทำชั่วพูดชั่ว เป็นพฤติกรรมปรากฏออกมา ผลของการทำชั่วพูดชั่วนั้นทำให้ต้องประสบทุกข์เดือดร้อน เช่นคนที่ไปฆ่าคนอื่นตาย ตัวเองต้องไปถูกลงโทษทางบ้านเมืองให้ถูกประหารชีวิต หรือถูกจำคุกตลอดชีวิต สาเหตุก็คือผู้ที่ไปประกอบอาชญากรรมนั้นมีจิตคิดโทษโกรธผู้อื่น ไม่สามารถระงับความโกรธได้ จึงฆ่าเขาตายได้รับโทษดังกล่าวแล้ว แต่ถ้าสามารถยับยั้งความโกรธได้ จะไม่ต้องทำความผิดฆ่าคนตายเลย ตัวอย่างเช่นในครอบครัว ภรรยาโกรธแค้นสามีเพราะนอกใจ จนไปได้เสียกับหญิงอื่น ภรรยาผู้โกรธจัดนั้นหยิบปืนขึ้น ยิงสามีหมายจะสังหารสามีให้ตายสมกับความแค้นแต่แล้วเธอก็คิดขึ้นได้ในขณะนั้นว่าหากเธอทำชั่วเช่นนั้นจะมีแต่ความเลวร้ายไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเธอต้องกลายเป็นอาชญากรถูกลงโทษประหารชีวิตหรือถูกจำคุกตลอดชีวิตสามีเธอก็ต้องตายลูกก็ต้องขาดที่พึ่งกลายเป็นเด็กกำพร้าเมื่อเกิดความคิดเช่นนั้นก็สามารถยับยั้งจิตใจไว้ได้โยนปืนทิ้งไม่ฆ่าสามีตัวอย่างที่นำมากล่าวนี้จะเห็นได้ว่าจิตใจนั้นคนเรานั้นถ้าเราสามารถบังคับได้ด้วยมีสติ คอยตักเตือนตนเองก็จะระงับยับยั้งไม่ทำความชั่วต่างๆได้แต่ถ้าเราขาดความยับยั้งชั่งใจปล่อยให้ความชั่วมีอำนาจเหนือจิตใจแล้ว เราก็จะพ่ายแพ้ตัวเองแล้วก่อกรรมทำความชั่วต่างๆดังนั้นคนที่คิดชั่วจึงทำชั่วและพูดชั่วได้รับความทุกข์เดือดร้อนดังกล่าวแล้วความทุกข์มีอยู่มากทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในโอกาสนี้อาตมาจะขอเล่าเรื่องพระอรหันตาบอดรูปหนึ่งในสมัยครั้งพุทธกาล เป็นตัวอย่างของบุคคลผู้มีใจคิดชั่วดังต่อไปนี้มีบุตรของมหาเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อมหาบาลได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส ได้สละ ได้สละบุตรภรรยาและทรัพย์สินออกไปบวชเป็นภิกษุอยู่วัดพระเชตวัน เมืองสาวัตถีที่พระพุทธเจ้าประจำทับประจำพรรษาอยู่ก่อนเข้าพรรษาได้ขอรับพระกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วไปจำพรรษาอยู่ในบ้านชายแดนตำบลใหญ่พร้อมกับภิกษุร่วมเดินทางไปจำนวนหกสิบรูปโดยท่านเป็นหัวหน้าคณะภิกษุเหล่านั้น พระมหาบาลได้อธิษฐานก่อนเข้าพรรษาว่าจะทำความเพียรอย่างหนักเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานให้ได้ โดยตลอดสามเดือนจะอยู่ด้วยอริยบทสามคือยืนเดินนั่ง จะไม่ยอมนอนคือให้ศีรษะถึงพื้นเป็นอันขาด ตลอดสามเดือนแล้วพระมหาบาลก็ทำความเพียรอย่างหนักจนกระทั่งตาบอดพร้อมกับได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อออกพรรษาแล้วท่านกลับไปยังวัดพระเชตวันอาศัยอยู่ที่บรรณศาลาซึ่งน้องชายของพระเถระสร้างถวายและเมื่อพระพี่ชายไปถึงน้องชายก็มาร้องไห้สงสารพี่ชายที่ต้องประสบเคราะห์กรรมตาบอดและได้ส่งเด็กในบ้านไปบวชเป็นสามเณรสองรูปช่วยปฏิบัติบำรุงพระเถระพระเถระก็มีอยู่ ก็อยู่มีความผาสุกในพระในวัดพระเชตวันนั้น และตอนเช้ามืดท่านตื่นขึ้นมาเดินจงกรมทุกวันปรากฏว่าวันหนึ่งฝนตกตอนหัวค่ำพอเช้ามืดฝนก็หายมีแมลงบินแมลงเม่าบินมาจำนวนมากและบินเข้ามาในบริเวณที่จงกรมพระเถระมองไม่เห็นได้เหยียบแมลงเม่าตายอยู่เกลื่อนในบริเวณประจวบกับวันนั้นมีพระสงฆ์อยู่ต่างทิศมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก่อนไปเฝ้าได้ไปเห็นพระเถระเดินจงกรมเหยียบสัตว์ตาย ก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระเถระตาบอดรูปนี้บวชเป็นพระยังมาทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตายอย่างทารุณอีก พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระภิกษุเหล่านั้นว่าพระตาบอดที่พวกเธอเห็นนั้นเป็นพระอรหันต์มิได้มีเจตนาฆ่าสัตว์แต่อย่างใด พระภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลถามว่าเป็นพระอรหันต์ก็ยังตาบอดอีกหรือ พระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าพระอรหันต์รูปนี้ตาบอดเพราะได้สร้างกรรมสร้างบาปไว้ในชาติปางก่อน แล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสเล่าในกรรมอดีตของพระอรหันต์รูปนั้นให้ภิกษุเหล่านั้นฟังดังต่อไปนี้ ในอดีตชาติที่ผ่านมาช้านานแล้วมีหมอรักษาตาประกอบอาชีพรักษาตาแก่ชาวบ้านพบหญิงคนหนึ่งเป็นโรคทางตาไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ตกลงจะรักษาให้หญิงคนนั้นหายจากโรคสามารถมองเห็นได้ตามปกติโดยเธอให้สัญญากับหมอว่าหากเธอหายจากโรคตาสามารถมองเห็นได้ตามปกติเธอพร้อมบุตรธิดาจะขอเป็นข้าทาสรับใช้ตลอดหมอตลอดไป เมื่อสัญญาตกลงกันแล้วหมอตาก็รักษาหญิงนั้นโดยจัดยารักษาตาให้เธอหยอดเพียงขนาดเดียวเมื่อเธอหยอดยาขนาดนั้นปรากฏว่าโรคตาของเธอหายตาทั้งสองข้างสามารถมองเห็นอย่างปกติภายหลังที่หมอให้ยารักษาแก่หญิงนั้นสองสามวันแล้วก็มาเยี่ยมถามอาการหญิงตาเจ็บนั้นเมื่อตาหายเป็นปกติแล้ว ก็เริ่มมีจิตคิดอกุศลต่อหมอคือจะไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้ต่อหมอว่าตนพร้อมทั้งบุตรธิดาจะขอยอมเป็นข้าทาสของหมอเมื่อหมอรักษาให้หายเป็นปกติ เมื่อหมอถูกถามอาการครั้นจะบอกว่าตาของเธอหายเป็นปกติแล้วก็เกรงว่าตนพร้อมบุตรธิดาจะต้องเป็นตกเป็นข้าทาสรับใช้ของหมอ จึงแกล้งพูดเท็จกับหมอว่า เมื่อก่อนตาของตนเจ็บเล็กน้อยแต่เมื่อใช้ยาของหมอรักษาปรากฏว่าขณะนี้ตาทั้งสองข้างของเธอเจ็บปวดมากกว่าเดิมอาการไม่ดีขึ้นเลย หมอรักษาเมื่อได้ฟังคำกล่าวของหญิงตาเจ็บนั้นก็ทราบทันทีว่าเธอกล่าวเท็จเพราะหมอมีความเชื่อมั่นในยารักษาตาเคยรักษาผู้เป็นโรคตาหายมาทุกรายและเชื่อว่าหญิงคนนี้คงตาคงหายเจ็บและสามารถมองเห็นเป็นปกติแล้วแต่แกล้งกล่าวเท็จกับตนเพราะเกรงว่าจะต้องไปเป็นข้าทาสรับใช้ตนหมอรักษาตาโกรธหญิงตาเจ็บผู้นี้มีนิสัยไม่ไม่ซื่อสัตย์คิดจะลงโทษเธอให้ได้รับโทษสมกับความสับปรับของเธอ จึงไปปรุงยาอีกขนาดหนึ่งผสมสารพิษทำลายตา นำมาให้เธอหยอดปรากฏว่าพอหญิงนั้นหยอดยานั้นลงไปในตาเท่านั้นตาทั้งสองของนางก็บอดดับสนิทเหมือนเชื้อไฟที่กำลังลุกโชนดับมอดสนิทลงฉะนั้น บาปกรรมที่หมอรักษาตามีจิตคิดร้ายปรุงยา มีพิษร้ายเสียตาหญิงตาเจ็บให้ตาบอดทั้งสองข้างครั้งนั้น เป็นบาปมีผลสนองแรงมากทำให้หมอต้องได้รับผลของกรรมสนองคือเกิดเป็นคนตาบอดทุกชาติจนกระทั่งชาติสุดท้ายมาเป็นพระอรหันตาบอดซึ่งมีชื่อเรียกว่าพระจักษุบาล พระพุทธเจ้าได้นำอดีตกรรมของพระจักษุบาลซึ่งเป็นพระอรหันตาบอดมาเล่าแก่พระภิกษุสงฆ์แล้วทรงสรุปด้วยพระคาถามโนปุพังขมาธรรมาเป็นต้นดังที่ได้ยกเป็นกระทู้พระธรรมเทศนาณโอกาสนี้แล้วซึ่งข้อความในพระคาถามีว่า ใจมีความสำคัญกว่าทุกสิ่งถ้าคนมีใจคิดชั่วแล้วจะพูดหรือทำทุกย่อมติดตามเขา เหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคพระจักษุบาลต้องเสวยผลกรรมมีตาบอดทุกชาติก็เพราะมีใจคิดประทุษร้ายปรุงยาทำให้หญิงตา ตาเจ็บตาบอดทั้งสองข้างท่านสาธุชนทั้งหลายตัวอย่างเรื่องพระจักษุบาลเป็นพระอรหันตาบอดที่อาตมาได้นำมาเป็นตัวอย่างนี้เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าพระจักษุบาลที่ท่านต้องมีตาบอดทุกชาติก็เพราะผลวิบากกรรมในครั้งที่เป็นหมอรักษาตามีจิตคิดประทุษร้ายปรุงยาให้หญิงเป็นโรคตา หยอดแล้วตาบอดทั้งสองข้างหากหมอรักษาตาไม่มีจิตคิดประทุษร้ายหญิงนั้นแล้วจะไม่ทำบาปกรรมนำความทุกข์มาให้ตนเองเลย ปัญหาข้อที่สามว่าจะมีวิธีปฏิบัติเพื่อป้องกันความชั่วคิดชั่วอย่างไร นั้นในข้อนี้อาตมาขอแนะนำให้ญาติโยมสาธุชนคนทั้งหลายใช้สติยับยั้งความคิดของตนเพราะสตินั้นจะเป็นคุณธรรมที่ปิดกั้นไม่ให้บาปอกุศลกรรมทั้งหลายเข้ามาครอบงำจิตคิดทำชั่วแต่จะปล่อยให้กุศลกรรมทำดีงามทั้งหลายเข้ามาสู่จิตทำให้คิดดีอุปมาเหมือนทหารรักษาประตูวังของพระราชาทหารผู้นั้นจะคอยตรวจตาระวังไม่ให้ผู้ร้ายเข้ามาในวังแต่จะอนุญาตให้คนดีเข้าไปสติก็เช่นเดียวกันหากบุคคลคอยหมั่นอบรมไว้เสมอแล้วสติก็จะเป็นคุณธรรมที่มีอุปการะอย่างมากในการช่วยจิตให้คิดแต่เรื่องดีงามไม่คิดชั่วเมื่อไม่คิดชั่วก็ไม่ต้องกลายเป็นบุคคลทำชั่วพูดชั่วเป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อนดังกล่าวมาแล้วอาตมาขอสรุปพระธรรมเทศนาเรื่องใจคิดชั่วย่อมนำความทุกข์มาให้ว่ามนุษย์เรามีใจสำคัญที่สุดเราจะต้องมีสติคอยระวังไม่ให้คิดชั่วเมื่อใจไม่คิดชั่วแล้วก็จะทำดีพูดดีไม่นำความเดือดร้อนมาให้แต่ถ้ามนุษย์ขาดสติประจำจิตแล้วใจจะขาดความยับยั้งต้องทำชั่วและพูดชั่วเมื่อประพฤติชั่วเช่นนี้เช่นนั้นก็จะสร้างบาปกรรมทำให้ต้องได้รับทุกข์เดือดร้อนเช่นหมอรักษาตาที่ขาดสติยับยั้งใจปล่อยให้คิดประทุษร้ายหญิงเป็นโรคตาแล้วปรุงยาให้หญิงนั้นหยอดทำให้เธอต้องตาบอดทั้งสองข้างแล้วผลบาปกรรมที่หมอรักษาตาได้สร้างไว้นั้นทำให้ต้องมีตาบอดทุกชาติแม้เป็นพระอรหันต์ก็ยังมีตาบอดเพราะแรงกรรมที่ได้สร้างไว้นั้น ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอดิศัยบุญเขตจงมาเป็นบัวแก้ววิเศษป้องกันสัพพะ อุปัทวะอันตรายขอให้ญาติโยมทั้งหลายประสบความสุขสวัสดิ์พิวัฒมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบธรรมทุกประการและขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตอุทิศบุญกุศล ให้แก่มารดาบิดาครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณท่านผู้มีบุญคุณทุกท่านเจ้ากรรมนายเวรภูตผีปีศาจทั้งหลายเทพบุตรเทพธิดาทุกองค์ขอจงมาอนุโมทนาส่วนบุญกุศลนี้ขอจงได้พ้นทุกข์และประสบความสุขทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุพุทธังสุโพธิตา สาธุธัมมังสุธัมมปา สาธุสังฆัสสะสุปฏิปติ อาโหพุทโธ อาโหธัมโม อาโหสังโฆ อาหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตา อุปติกตัง เอเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมัง สัพพะทุกขาปมุจเจ ยะถาพลังเจริญยหัง สัมมาสัมพุทธัสสะสนัง ทุกขานิสรณันเสวะ อาทิราสังอนาคเต แม่กันเทศพร้อมกันเด้อ สาธุ
อ้าวรับพรเด้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุ